สวัสดีครับ คลิปนี้เราลองมาเปลี่ยน แผงไฟเลี้ยวนะครับเนาะสวิตช์ยกไฟเลี้ยว ซ้ายขวานะครับ มันเสียนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ วีออส เจน หนึ่ง พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ใต้ฐานล่างหนึ่งตัวนะครับ หมุนออกมาได้เลย หลังจากนั้น นะครับ มีหนึ่งตัวเนาะ หลังจากนั้นก็งัดตรงๆขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีสลักอยู่สามจุด ใต้พวงมาลัยนะครับ ดึงมาตรงๆนี้ได้เลย ระวังสายด้วยนะครับ อาจจะมีสาย ไฟแตรนะ หนึ่งเส้น แล้วก็ดึงออกนะครับ ปลดออกได้เลยนะครับ มีแค่นี้เอง ครับ ต่อไปมาดู วิธีการถอดพวงมาลัยออกนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้า ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้อง mark นะครับ ไม่ต้อง mark ตัวน็อตนะครับ หรือว่าถ้าไหนจะ mark ก็ แล้วแต่นะครับ แต่ปกติแล้วมันจะมีเดือยอยู่ข้างในเนาะ เป็นฟันเฟืองนะครับ ที่เราจะ mark หลังจากที่เราถอด ตัวน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะน็อตตัวนี้ก็ทำให้แค่มันแน่นเฉยๆนะครับ ไม่หลุด เดี๋ยวเราจะไป mark อีกทีตอนที่ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ ครับ ในส่วนที่เราจะ mark ตรงฟันเฟืองนะครับ ถ้าเราเอาออกมาแล้วเราใส่ไม่ตรงเนาะ เวลาเราทำ อ่า เราขับหรือว่าเราจอดเนาะ พวงมาลัยมันก็จะไม่ตรงนะครับ มันจะดูเบี้ยวๆนะ ถ้าเรา mark ไว้มีโอกาสที่เราจะ ทำให้เหมือน เหมือนเดิมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นมาได้นะครับ ครับ เมื่อ mark จุดแล้วนะครับ ก็ดึงออกมา ตรงๆนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้มีสายอะไรพ่วงติดนะครับ เอาเข้าเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่เรา mark พยายามให้ตรงนะครับ ก็เป็นรูปแบบนี้นะครับผม ดูให้ตรงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับเนาะ การประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ คลายเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อ่า มาถอดดู ตอนนี้ถอดแล้วนะครับ ครับ มาดูก้านไฟเลี้ยวที่เรา จะถอดเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีชุดสายไฟอยู่หนึ่งชุดนะครับ ใต้ฐานล่างตรงนั้นนะครับ ดึงออก บีบสลักเล็กน้อยนะครับ ดึงออกตรงๆ ถอดแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะเราจะเปลี่ยนแค่ฝั่งขวานะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ ยกไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงด้านด้านหน้านะครับ แค่นี้นะครับชุดมัน แล้วก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน นะครับ ก็เป็นสเต็ปเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ เสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ครับมันก็เก็บหนึ่ง แต่ก็ดูนะครับสลักตอนที่เราหมุนพวงมาลัยเนาะ มันก็จะมีตัวสลักตัวหนึ่งสีน้ำเงินนะครับ อืมถ้าไม่ตรงมันก็เสียบเข้าไม่ได้นะ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เสียบปลั๊ก นะครับเข้าไปที่เดิม นะครับเหมือนเดิมเลย ครับเสียบสายเสร็จทดสอบดูนะครับ ปัดไฟเลี้ยวดูขวา ครับซ้ายโอเคนะครับ แบบนี้ว่าใช้งานได้แล้วมาส่วนของการประกอบนะครับผมอาจจะ ปรับภาพให้เร็วขึ้นนะครับเมื่อกี้ตอนถอดผมก็ลืมอัดคลิปเนาะ ก็ ถอดยังไง <laughs> ก็เข้าอย่างนั้นครับมันก็เป็นแค่ฝาครอบนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เสียบลงไปนะครับทั้งบนทั้งล่าง ในส่วนของฝาครอบก็จะมีอยู่ น็อตอยู่สองตัวนะครับด้านหน้าสองแล้วก็ ด้านล่างหนึ่ง ครับแล้วแต่รุ่นนะตัวนี้เป็น วีออส เจน หนึ่ง นะครับ ผมให้ภาพไปเร็วๆเลยนะครับผม ประกอบเสร็จนะครับขันน็อต เห็นไหมครับมีสามจุดนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ โอเคครับประมาณนี้เสร็จสับก็ใส่พวงมาลัยคืนได้เลยนะครับ
นะครับ
นี่ผมอาจจะ
เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ
ปรับภาพให้เร็วขึ้นนะครับขั้นตอนก็เหมือนตอนถอดเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ปล่อย ภาพ ไปเร็วๆนะครับ จากนี้ถ้า เสร็จสับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับขอขอบคุณนะครับที่
แต่ว่าถ้าผมอาจจะมากว่าอยากให้แน่นมากน้อยให้เหมือนเดิมได้
ติดตามรับชมนะครับ ออกตัวไว้แล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นช่างเนาะ แต่ว่าข้อมูล YouTube มีข้อมูลดีๆหลายๆอย่าง เอามาปรับใช้นะครับศึกษาแล้วก็เอามาใช้กับรถตนเองได้นะครับ ลองประหยัดเงินนะครับเนาะ
ไม่ตรงนะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับผม
จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มันจะมี แบบนี้นะครับเรียกว่า จะตรงกับรูนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็หันน็อตด้านล่างตรงนี้ กดอาจจะอาจจะดังนะครับ ประมาณนี้ ขันน็อต